สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่ก็อยู่ในงาน <coughs> เปิดตัวเครื่องสำอางนะคะเป็นสกินแคร์นะคะนี่ก็อยู่ที่โรงแรมนะก็มีอะไรมากมายมากมายนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวจะมางานเปิดตัวแล้วเดี๋ยวไปหลายที่เลยก็เลยจะมาถ่าย vlog นิดนึงนะคะนี่มาดูผลิตภัณฑ์นะคะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆ อ่ะ นี่เป็นผลิตภัณฑ์นะคะยี่ห้อ เดอร์มาเซนซ่าสักอย่างนะคะตอนนี้นะคะผลิตภัณฑ์ไม่ค่อยสนใจเดี๋ยวเราจะไปดูอาหารกันนะคะ <laughs> คือสนใจตรงอาหารเนี่ยนะคะ นี่ค่ะวันนี้อาหารจัดเต็มมาก อาหารมีความกินจริงจังมากค่ะวันนี้ อาหารจริงจังอะรู้สึกเหมือนมางานปาร์ตี้ <laughs> เฮ้ยไส้กรอกอะ เดี๋ยวเราจะเลิกถ่ายเราจะไปกินกันแล้วนะคะ
รู้สึกว่าจานนี้เล็กไปสำหรับน้อง
ใจเย็นเดี๋ยวเรามาเติม อันนี้มะกรองค่ะมะกรองที่นี่อร่อยนะจำได้ ขนมหวานก็มีมากมายมากมายนะคะ อ่ะเอาเป็นว่าพี่มองเห็นกองทัพขนมแล้วนะคะเดี๋ยวพี่จะไปกินขนมแล้วละไปละเดี๋ยวเจอกันใหม่
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะต้อนรับคุณน้ำตาลด้วยค่ะ Isn't she beautiful?
ตอนนี้นะคะเราก็มาอีกงานหนึ่งแล้วนะคะอยู่กันที่โคคาสาขาสยามนะคะตอนนี้ก็มีอาหารอยู่ข้างหลังมากมายนะเดี๋ยวก็จะมากินสุกี้โคคาพร้อมกับอย่างอื่นอีกมากมายนะคะนี่นะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมากิน <laughs> เดี๋ยวเราจะมากินกันเต็มที่เลยนะคะมีหลายสิ่งมาก อันนี้ก็มีน้องๆเพื่อนๆ
เป็นเรื่องเป็นราวกุ้งก็กุ้งเป็นตัวนะฮะนี่ฮักเก๋าก็แบบจะสังเกตได้ว่า จะไม่มัน เพราะเราจะไม่ใส่มันเราจะไม่ทาด้วยมันน้ำมัน
เพราะมันมีมันหมูเนี่ยทีนี้เราก็เลยแบบตัดตัวมันหมูออกไป ตัวไหนเอ่ย ชอบเห็ด
หมูแดงหั่นแล้วก็ห่อ ระวังนะคะ
ฉีกให้แตก
โอ้ยมันฟินมากโอ้ย
ร้อนไหมหน้าร้อนไหม
ฉ่ำมาก อุ้ยหอมไหมหอมไหม
ชื่อว่าซาลาเปา
ซาลาเปาลาวา
โอ้ยเห็ดโคนเห็ดคันเห็ดมันเห็ดเป็ด เห็ดแม่เอ๋ยเห็ด แต่นางไม่ดังก่อนนางดังเมื่อก่อน
The only way to do it is to keep the Nazi and then keep the
การผมเก็บส่วนบนนี้ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นขึ้น แต่ขยับตายังได้อยู่เพราะฉะนั้นการที่เราฉีดธรรมชาติแล้วมัน จะเหลือรอยตื้นๆด้านล่างสุดเอาไว้ นะครับ การแกะกล่อง เปิดกล่องมาคือง่ายๆครับคือจดอย.ไทยก็ต้องทำฉลากภาษาไทยที่ถูกต้องตอนนี้ถ้าเราดูจริงๆแล้วเนี่ยเอกสารกำกับยาเป็นภาษาไทย
ก็ไปฉีดโบท็อกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็หมดไป 16U นะคะ ใช้ของ Neuronox นะ แล้วก็มีฉีดสิวไปประมาณ 7 เม็ด คือช่วงนี้สิวอลังการมาก ก็เดี๋ยวยังไง อัปเดตอีกทีว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ พออีกสักประมาณ 2 อาทิตย์เนี่ยจะมาเห็นว่าหน้าผากที่จะไม่มีรอยแบบนี้แล้วนะคะ วันนี้ก็ไปงานกันมาแบบว่ายาวนานมาก เดี๋ยวไงก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้นะ อาจจะไม่ได้อัปเดตอะไรมากมายเพราะว่า เหนื่อยมากวันนี้ดูสิแล้วตอนนี้เจ็บโบท็อกมาก ยังไงก็อาจจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ